สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้อายุ เจ็ด ปีนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทอง เช้าวันนี้เรามาสังเกตเห็นว่า อาจจะมีน้ำเยิ้มแถวๆตรงนี้ออกมา หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้มีดแคะดูปรากฏว่าข้างในนั้นเป็นโพรง นั่นก็แสดงว่าภายในนั้นเกิดการถูก เชื้อเข้าไปทำลายในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา แล้วก็จะทำให้เนื้อภายในนั้นเน่าเปื่อยแล้วก็เป็นโพรง เวลาเราเอามีดมาแคะดูปรากฏว่าข้างในนั้นถูกทำลายน่าจะ นานมาแล้ว ทีนี้วิธี ลักษณะอย่างนี้คือ จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าคล้ายๆกับว่าไฟท็อปเทียม เกิดจากการที่ท่อน้ำเลี้ยงต่างๆถูกไฟไฟท็อปทาร่าทำลาย แล้วก็เนื้อเยื่อถูกทำลายจึงเป็นโพรง จากนั้นแล้วต้นเขาก็พยายามที่จะ ทำเปลือกของเขามาใหม่หุ้ม ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้วิธีการแก้ไขนะครับ อันดับแรกเรากระเทาะเปลือกออกก่อน จนกระทั่งเห็นเนื้อใหม่ เพื่อที่จะ ดำเนินการให้เขาสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่ วิธีการที่สองก็คือหลังจากที่เรากระเทาะออกไปแล้วจนกระทั่งเห็นเป็นโพรงภายใน เราก็จะใช้สิ่งที่จะใช้ยับยั้งเชื้อราตัวนี้ครับ เราจะใช้ปูนแดงผสมกับน้ำส้มควันไม้เอามาทาตรงบริเวณจุดนี้ เราจะทาอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแผลตรงนี้จะแห้งก็จะหายไป เราไม่ต้องตกใจนะครับ ข้อสำคัญก็คือเราเปิดแผลให้ ให้เห็นเปลือกใหม่ แล้วก็ทำแผลให้กว้าง เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้แหละครับ ปูนแดง เอามาทาบ่อยๆ นานไปประมาณสักสี่เดือนหกเดือนข้างหน้า เดี๋ยวเปลือกเขาก็จะหุ้มเข้ามาเอง ซึ่งลักษณะอย่างนี้เราเคยเจอมาแล้วอยู่ต้นโน้นนะครับ วันนี้เรามาเจออีกครั้ง เพราะนั้นท่านก็หมั่นสำรวจดูดีๆนะครับ บางครั้งมัน มันเป็นภาพหลอกตา เห็นน้ำเยิ้มนิดๆ เราก็เอาปูนแดงประทาบางทีมันด้านในนั้นยังเป็นโพรง อย่างกรณีต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาปูนแดงทานะครับ ปูนแดงที่เราทำนี่พยายามทำให้เป็นนิ้วเหนียวนะครับ เพื่อที่จะเอามาทานี่ครับ เมื่อเราทาเสร็จแล้วนี่ มันก็จะทำให้ปูนนั้นไป ยับยั้งเชื้อรารวมทั้งทำให้เกิดแผลใหม่แผลสดจากนั้นแล้วมันจะค่อยๆสมานแล้วก็หายไปเองนี่ครับมันมาทาเรื่อยๆนะครับ สามวันครั้งห้าวันครั้งหรือถ้าท่านจะใช้ปัจจัยอื่นๆนะครับ มาช่วยในการยับยั้งเชื้อราก็ได้แต่กรณีเช่นนี้ถือว่า รักษาได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราเปิดแผลเสร็จแล้ว สำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับในประวัตินั้นปีที่แล้ว เป็นลูกอยู่ทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับปีนี้เพิ่งจะมีการแตกดอกออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับณวันนี้คือวันที่สิบหกธันวาคม ก็ถือว่าเรากำลังเป็นต้นที่เรากำลังที่จะลุ้นเอาดอกโอเคครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ